โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับต้อนขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ดอยนะครับ ครับวันนี้อยู่การรีวิว skin ใหม่ของ Murad นะครับ Celestial Spacebender นะก็เป็น skin ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้แล้วก็มาดูดีกว่าว่า skin นี้เราจะสุ่มกันกี่คูปองนะครับมาเริ่มกิจกรรมกันก่อนมันจะให้เราเลือกรางวัลนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มี skin อะไรก็สามารถเลือกได้เนาะโอเคหลังจากนั้นนะครับมันก็จะให้เราเปิดโคมไฟนะเปิดได้มากสุดห้าครั้งนะครับต่อรอบเนาะก็ถ้าดวงดีก็จะได้มูลาดนะครับจัดไป แปดสิบห้า คูปองแล้วตอนแรกดอยมีอยู่ แปดพันสี่ร้อย คูปองมาดูกันดีกว่านะครับพอสุ่มเสร็จแล้วมีเหลือกี่คูปองนะครับไม่ต้องแสดงอีกเกลือนะครับได้ลอตเตอรี่มาสิบเม็ดนะครับ โอเคทีนี้ไปต่อครับไปต่อเอาด้านนี้แล้วกันมูลาดมันเป็นเทพแล้วอยู่ด้านบนนะครับนี่ ขึ้นไปครับด้านบนห้าครั้งครับสองร้อยคูปอง เกลือเหมือนเดิมเลยฮะ เอาใหม่ครับเราเราไปด้านซ้ายบ้าง นี่นี่ด้านซ้าย ตึ๊บลอตเตอรี่เมื่อกี้ด้านซ้ายด้านขวาละทีเราน่าเหลือด้านขวานะฮะเอาด้านขวาอีกรอบนี่ครับด้านขวา จัดไป เอ่อไม่เจอวะ มันอยู่ไหนวะ <laughs> เหมาวะเนี่ยฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า ฮัจจะ ได้แล้ว นะครับเรียบร้อย อันนี้โดนไปทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด คูปองนะครับสำหรับ skin มูลาดดีนะครับก็ ถือว่ายังไม่แพงมากนะครับใน skin ระดับเดียวกัน Miracle เนาะ ก็ถือยังไม่แพงมากนะปกติมันจะ สามพัน up นะครับแล้วก็อันนี้ดอยยังสุ่มไม่ครบนะครับอันนี้ดอยดอยคำนวณให้ว่าถ้าจะเหมากระดานมันจะ ถ้าเหมากระดานเนี้ยมันจะประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะอันนี้ดอยดอยยังไม่ได้กดนะเพราะงั้นมันจะราคาประมาณนี้นะพันดอยโดน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะถึงประมาณ สองพันเจ็ดร้อย สามพัน ไม่น่าเกินนี้นะดอยคิดว่านะจากการคำนวณนะครับประมาณนี้
Ready to clear out some weeds?
อื ม ดู skin เท่เกิน มาครับเดี๋ยวไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่า มาฮะ มาสู่การรีวิวกัน skin เท่จริงๆ ทองมาเชียร์นะนี่ขี่ดาบกันด้วยนะฮะ เกินไป <coughs> ก็อันนี้เราเจอเป็นแบบสอง carry นะครับเป็นคาเฟนี่กับเอ่อ
My blades
ตัวจริงครับตัวปลอมตัวปลอม
melt.
ตอนนี้มันเที่ยงเองตัวจริงน่ายังไม่ตื่นนะครับ แต่ตัวจริงตื่นมาทำงาน <laughs> ประวัตินี้โอ้โหมีดาบด้วยไม่เป็นเงาใช่เป็นดาบแทนทิ้งดาบไว้ นี้เขาจะไอ้นี่ไหมเนี่ยเ ขาจะมาแบบไม่ตามเงาแล้วเขาตามดาบแทนนะ
Six feet of steel Hmm.
นี่โอ้โห ถ้าสองมันถ้าสองมันดูเป็นกำแพงมากขึ้นอ่ะใจเย็นนะเพื่อนเอออันนี้มันหารตัง <laughs> ไม่เป็นไรครับ ช่วยฟาร์มก็ดี นี่ อืม เรียบร้อยวะ คูคูแบบร่างนี้ดอยว่าถ้าสองมันเป็นวงกลมมันดูรู้สึกแบบว่าเรียกไง อีกฝั่งมันไม่ค่อยกล้าเข้ามาวะเนี่ยดูดิมันเป็นวงกลมอ่ะปกติมันจะเป็นขอบมันจะเป็นขอบแบบบางๆดูเบาๆอะไรอย่างเงี้ย พอปรับมาเป็นอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าคนน่าจะกล้าเข้าใกล้ขอบน้อยลงเนาะ มันเป็นกำแพงแล้วอันเนี้ยดูเป็นกำแพงขึ้นมาเลยนะครับ แล้วออกรองเท้าตีไว้หน่อยนะ เราเจอเป็นแบบ double carry นะเดี๋ยวเราอาจจะต้องเล่นแบบบูมากขึ้นหน่อยไม่งั้นเดี๋ยว late game มาแล้วจะแพ้นะครับนี่โห ulti มาแล้ว หนึ่งนะเดี๋ยวดูเลน carry กันให้เลน carry มามาปะวะมาลองดู
You have defeated an enemy.
ได้อยู่
Cool it? He's like my brother. You want to teach him a lesson?
เขาเริ่ม buff ไหนเราจำไม่ได้ต้องเช็คอะ น่าจะเริ่ม buff แดงนะ รอบสองนะพัตตานี้เราจะเน้นแบบสายนี่นะ
Steel are my own.
สายแบบเรียกว่าไง เน้นแรงนะมามามาโอ้ โอ้โหพลาดโอ้โหถอยก่อนเลย เพื่อนพลาดฮัลโหล ว่ะจะเป็นสวยว่ะ เล่น invade เลยครับต้นเกมถ้าเกิดเรา เรื่องถ้าเราปล่อยมูเลนแบนาเราน่าจะแพ้นะมีคาเฟนี่อีกตัวต้องไปเก็บงานนะฮะแต่ว่าขอฟาร์มก่อน ไอ้ฟาร์มไม่ค่อยไวมาก มานาหมดแล้วเพื่อน ใจเย็นๆนะ หมดแบบหมดแล้วไม่เหลืออะไรเลย นะครับตอนนี้ใกล้เงินดีแล้ว ทีนี้ก็แค่ เพิ่มความกดดันครับมูราดเนี่ยมันต้อง snowball นะไม่ snowball มันอ่อน <laughs> อันหนึ่งนะไปดูกันมีโอเลนมาตรงนี้ถูกไหม
My blades move mountains.
น่าจะจับใครได้บ้าง โอเคพอดีเป๊ะๆเดี๋ยวเล่นสายอัพสองนะเพราะว่า damage มันจะแรงกว่านิดนึงนะครับไม่นิดหรอกเยอะเลย เพราะเราจะเจาะเกาะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ โอเค ไปกัน หยิบเรานิดนึงก็เอานะ ร่างนี้ที่ขี่ดาบเลยนะฮะ ไม่ต้องออกจากบ้านนะขี่ดาบได้เลย ปิ้วแดงเขาขึ้นแล้วเนาะ ยังไม่ห้านาทีเพราะงั้นเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวรีบไปทำบนกับกลางต่อนะห้านาทีแล้วต้องเจ๊ป้อมแตกนะครับ มาเล่นบนต่อเดี๋ยว คนเยอะละ เช็คบัฟกัน ค่าลิงไม่น่าง่ายเท่าไหร่นะ
For my brethren.
ถอยกัน ตัวนี้นี่ไม่ได้ เอาวะ เพื่อนกันล่างหน่อยเพื่อน เพื่อน อันอยู่มั้ง
Six feet of
จริงไหม หนึ่งเพื่อนตามก่อน อ๋อผมว่าจริงโอเค ถ้าเราว่าจริงพี่ก็ว่าจริง เอากลับ <laughs> จบแล้วบอลดัมทำไมบอลดัมพูดแงี้ โอ้โหบอลดัมลาช็อตให้หน่อยขอบคุณ มันคือมัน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 หมดแล้วจริงๆมันไม่เหลืออะไรแล้วเมื่อกี้ถ้ามันเหลือแบบคอมโบให้นิดหน่อยก็เอาอะนะเนี่ย
My blades move mountains.
ถ้าไม่ปังนะเฉย มาฟาร์มกัน
The stars shine in my blade.
อุ้ย แปลว่าอะไรวะน่ะ มาแล้วครับจังหวะนี้ยังไงจะโดนจับไหม ผมไม่เอาไม่เอาอะตัวนี้มันตัวนี้มันงัดมามันจับเลยอะ
Him a lesson? You'll have to pay.
นะครับเราค่อยๆเล่นเดี๋ยว เราสายนวดให้เพื่อนเนี่ยอยู่นานแล้วอยู่โดนคอมโบวีด้าเนี่ยจะลงไปกลิ้งได้นะครับ นี่กลับมาฟาร์มกันมันยังไม่มีหลุมกองที่บ้านให้ฟาร์มเยอะนะครับ เหมือนเราเห็นลิงอ้อมหลังปะหรือเราตาฝาดปะ เนี่ย เนี่ยเมื่อกี้ ว่าแล้วไม่ตาฝาด เออแล้วแอซิไปห้าแล้วตอนนี้ จริงมูหลาดมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวร้ายก็ได้นะแต่ว่ามันก็เป็นตัวแบบอย่างเงี้ยมาตลอดละ โอ้เขาออกหมดเลยไม่มีใครเล่นเราเลย
Steel and steel are my only friend.
มาละมาละ ตั๊กแตนยงโย มีใครให้เล่นบ้างไหม เฮ้ยใจเย็นเพื่อนไปแล้วเพื่อนเข้าไปแล้วอ้าวเราตั๊กแตนกูไม่อยู่ด้วย จบจบแล้ว นี่ไงเดี๋ยวเราอาจจะต้องตีดาร์ก โอเคฟ้าฟ้าตีดาร์กเนี่ย จะแพ้
My blades move mountains.
เออ เอาแล้ว เพื่อนตายเพิ่มว่ะ แต่ขอวาร์ปหน่อยทีหนึ่ง นี่ต้องโชว์ท่าวาร์ปไปเหรอวาร์ปไม่ครบ อ่ะปล่อยไปเลยเลยล่าง ไปเตรียมพร้อมลุย โอ้โหมันมีอารัมคอย จับให้ด้วย อุ้ยโอ้โหโอเครอดอยู่มันไม่ได้จับเรามันจับคนอื่นแทน อุ้ย เหมือนลิงยังอ้อมอยู่นะใช่ปะ ไม่ใช่คนละที่กัน เรียบร้อย มูหลาใส่ซับลงมาแล้ว เดี๋ยวตัวอะไรตัวนะลิงลิงจ๋าอยู่ไหนลิง ไม่อยู่คนละมุมนี่หว่า ลิงมาแล้ว มันจะจับมันจะจับมันจะจับโอ้โห เอาสแต็กไง
You'll have to pay.
โอเคเรียบร้อย สวยงาม เรียกว่ามูหลาดสายซับก็ว่าได้นะตอนนี้ Victory ตึ้ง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  โอ้โห ขาดคะแนน เอ็ม วี พี เป็นหนึ่งแต้มเองแต่เราทำ damage เยอะกว่านะ ต้อง สองเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ ถือว่าทำได้ดีแล้ว <laughs> อาจจะลาดน้อยไปหน่อย นะ ประมาณนี้แล้วกัน นะฮะ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวมูหลาดในวันนี้นะ ก็ถือว่าเป็น skin ที่ค่อนข้างสวยมากครับ แล้วก็ไอ้ skin นี้เนี่ยมันมีเรียกว่า เอ่อการสุ่มที่มี limit เนาะไม่เหมือนตัวอื่นที่บางครั้งมันสุ่มแล้วแบบมันสุ่มไปเรื่อยแบบดวงไม่ดีก็สุ่มไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันมี limit เนาะเท่าที่ดอยคำนวณไว้มันก็จะไม่เกินประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับประมาณนั้น นะครับที่ดอยสุ่มไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับประมาณนี้ที่ดอยสุ่มไปนะสับมูหลาดอันนี้นะฮะ ครับแล้วก็สับมูหลาดใน meta นี้ก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่ยังค่อนข้างเล่นยากมากนะครับจากการที่มันโดน nerf ไปหลายรอบแล้วก็ assassin ตัวอื่นใน meta ค่อนข้างเก่งนะครับแล้วบวกกับ meta ของการเล่น rank เนี่ยมันจะเป็น meta carry ป่าแบบพริ้วๆแบบพวก อ่าเอเลนดอร์นะครับอะไรอย่างนี้นะมันก็จะแบบทำให้พบเห็นตัวมูหลาดได้ยากนะ assassin ตัวอื่นมันยังแรงมากในช่วงนี้นะมูหลาดมันจะแบบเล่นค่อนข้างยากนะถ้าต้นเกมมูหลาดมันพังหรือแบบไม่ค่อยได้ snowball เนี่ยมูหลาดมันจะเล่นยากมากนะครับสำหรับ meta นี้ประมาณนี้ละกันนะครับครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน